สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fibo 9นะครับวันนี้มาอัปเดตกราฟในวันหวยออกนะครับ ก็ วันนี้วันที่ 16 นะครับกุมภาเนาะก็มาอัปเดตกราฟปิดสัปดาห์นะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ 17 นะครับ ก็ สำหรับ Bitcoin นะครับ ก็ยังอยู่แถวแถว 97,000 นะครับ เป็นมุมมองของการ sideway นะครับ แล้วก็ ในภาพรวมแท่งนะครับ ก็อยู่ในมุมมองของ doji หรือเปล่า นะครับแห้งๆไส้ๆนะครับ ก็ไม่มี volume อะไรเกิดขึ้นนะครับนะ ถ้าสำหรับผมนะครับ มุมมองของการทำ new high ขาช่วงนะครับ แล้วก็ เกิดนะครับ โมเมนตัมนะครับหลุด 40 ลงมานะครับทำให้ มันเป็นโมเมนตัมขาลงนะครับ ก็เป็นทุนออกนะครับ ทุนในระดับสัปดาห์ออกนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดคุยแค่ BTC ก่อนเหรียญหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันคลิปต่อไปว่าผมจะคุยเหรียญไหนต่อนะ ก็จะแยกคลิปหน่อยให้มันไวขึ้นนะครับ โอเคเนาะวันนี้ก็จะมาอยู่ในกราฟของ BTC ในสัปดาห์นะครับ ก็สำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ BTC ปิดต่ำกว่า 97,000 นะครับ ก็คือปิด 96,500 สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ มาอยู่ในมุมมองของOpen ที่ 96,500 และอยู่ราคาแถวๆ 97,000 นะครับ แล้วก็ยังไม่มี volume นะครับที่จะดัน ราคาตลาดให้มันสูงกว่านี้อย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็ดูเหมือนซึมๆนะครับ ถ้าเกิดมันมาปิดใกล้จุดเปิดนะมันก็จะเป็น doji นะครับทำให้มองว่าสัปดาห์นี้นะครับไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ 97,000 ได้ อันนี้ในมุมมองส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่านักลงทุนอาจจะคิดว่าไอ้แท่งที่แล้วก็ปิด 97,000 ไอ้ 96,000 ไปแล้ว แท่งนี้กลับขึ้นไป 98,000 ได้ แต่สุดท้ายก็กลับมาที่เดิมมันมองเป็นมุมมองของการ ขาด volume support อ่ะประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดพรุ่งนี้มันมาปิดต่ำกว่า 90,000 97,000 หรือว่าประมาณแถวแถว96,500 นะครับ จุดเปิดเก่า จุดเปิดแท่งมันนะครับ มันก็จะเป็น doji ทันทีนะ และอยู่ในภาพรวมของมุมมองที่ทุนกำลังออกไปด้วยนะครับ แล้วอยู่ในมุมมองของdivergence นะครับที่มีการ test ใด test อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ภาพรวมนะครับ ถ้าเกิด การันตีแล้วว่า มันปิดพรุ่งนี้มันปิด 96,000 แล้วมันหลุดจุดสำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดสำคัญมีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมองเป็นมุมมองของ การหลุดเส้นเทรนอะไรประมาณนี้แหละนะครับ แล้วมองเป็นเทรนขาลงชั่วขณะ นะครับ ซึ่งถ้ามองเป็นขาลงชั่วขณะผมก็มองว่ามันจะไต่มาแถวเส้น 37.5 ของ parallel นะครับ ก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณ 64,000นะในอนาคตนะ ซึ่งมันไม่ได้ลงมาขนาดนั้นนะครับ มันไม่ได้ลงเร็วขนาดนั้นนะครับ ก็จะเป็นการลง ลงเพื่อขึ้นต่อลงเพื่อขึ้นต่อเป็น sideway down ลงมานะครับก็จะเป็นมุมมองนี้นะถ้าสำหรับ week นะครับ ถ้าสำหรับ week ถ้าปิดในมุมมองนี้นะครับทีนี้ไปดูในกราฟ เดือนก่อนนะครับ สำหรับกราฟเดือนที่ยังไม่ปิดนะครับ ซึ่ง มันถ้าสำหรับผมนะ มองว่าเป็น divergence ในระดับเดือนนะครับแล้วก็โมเมนตัมนะครับก็ ต่ำลงจากปีที่แล้วอย่างชัดเจนเลยนะครับซึ่ง มันดูไม่มากแหละแต่ว่ามันก็อย่างน้อยก็รู้ว่า ราคาที่แบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอะ ความต่างของราคานะครับ กับค่า SMI มันย้อนแย้งกันนะครับซึ่งมันห่างกันเยอะมาก เพราะว่าแท่งจุดนี้นะครับที่ทำจุดสูงสุด ของ SMI คือ 80.74 ทับ 76.06 นะครับเป็นแท่งที่ทำจุดสูงสุดได้แค่ 73,700 กว่า นะครับส่วนแท่งต่อไปนะครับก็คือน่าจะเป็นแท่งนี้ นะ แท่ง 110,000 นะครับ 110,000 เนี่ยทำค่า SMI ได้ 67.4 ทับ 65 เองซึ่งต่ำกว่ากัน ต่ำกว่ากันประมาณ1 ใน 4 ส่วนเลยอันนี้ 80 อันนี้เท่าไหร่ 67 1 ใน 5 ส่วนแล้วกัน ก็ถือว่าแต่ราคามันแตกต่างกันประมาณ73,000 ไป 101,000 1 ใน 4 ส่วนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ความ overbought อยู่ในมุมมองของ Divergence ในระดับเดือนเนี่ยผมมองว่าการปรับตัวครั้งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะปรับตัวได้ประมาณ ทั้งชุดของจุดที่ขึ้นมานะครับนะก็ประมาณอาจจะ new low ของ 49,000 ก็ประมาณ 48,000 47,000 นะในภาพรวมใหญ่นะสำหรับมุมมองผม นะครับแต่ในภาพรวมเล็กเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูว่ามันจะเด้งได้ประมาณไหนในรอบวันนะ มันจะกลับไปแสนกว่าหรือจะลงไป 87,000 กว่าก้อย เห็นไหม มันจะลงไปที่ไหนนะครับ สำหรับมุมมองตอนนี้นะมันอยู่หน้า PSY นะ LPSY นะก็คือมันยังวิ่ง sideway อยู่ในกรอบระหว่างสูงสุดจะเป็น 98,378 นะส่วนต่ำสุดในกรอบ sideway ตรงนี้ก็จะเป็น 95,682 นะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับ มุมมอง S เนี่ยมันจะได้เปรียบตรงที่ว่าถ้าไปดักได้แถวแถว 84,000 เอ้ย 98,300 ถึง 400 เนี่ยนะครับมันจะเป็นมุมมองของการดัก S ได้เปรียบเพราะว่าถึงแม้มันจะอยู่ในฐาน Fibo ในมุมมองของการ sideway นะครับ sideway นะครับมันจะเป็นมุมมองของการ sideway แต่ว่ามันไม่ได้ทะลุ 98,000 ขึ้นไป 99,000 ถึง 100,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยการทะลุ 99,000 มากกว่านะครับถึงจะมองเป็นมุมมองของการไป test 100,000 ได้ 120,000 ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ขึ้นมา 98,000 แล้วทุบลงทุบลงเงี้ยมันก็ยังอยู่ในกรอบของ sideway นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ระหว่างการเลือกทางข้างบนข้างล่างเราดูง่ายๆก็คือเกิน 99,725 เนี่ยมันก็จะไปที่ 100,000 120,000 นะครับแต่ถ้ายังไม่หลุด 95,682 นะสาย buy long ก็น่าจะรับแถวนี้ได้นะเพราะลุ้นไป 100,000 ใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันลงมา 94,000 แถวเนี้ยมันก็มีลุ้นเพราะว่า1เลย มันขึ้นรถแถวนี้มามันลึกใช่ไหมมันก็ไปโดน SL สาย buy long นะครับนะแต่สาย S เนี่ย 99,000 นะครับมันก็เหมือนกันนะครับตอนนี้เหมือนแยกฝั่งกันมาสาย S หน้างานนะครับในฐานนี้นะครับ 99726 ก็ยังนั่งไม่ติด เรียกว่า เปิดมาดูบ่อยๆนะครับยังไม่สนิทยังไม่เหมือนฐาน 120,000 150,000 170,000นะครับที่แบบชิลได้นะ ส่วน buy เนี่ย 94,000 ชิลยังไม่ได้เลยเพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะกำไรทิปหรือเปล่านะครับถ้าเกิดกราฟเลือกทางออกจากมุมมอง sideway ตรงนี้นะครับลงมาที่ SOW นะครับ งานนี้สาย long ก็จะโดนล้างนะครับแต่ถ้า ขึ้น นะครับขึ้นไปเพื่อทดสอบอีกรอบนึงต้องมาดูนะว่าถ้าขึ้นไปทดสอบเนี่ยจะเป็นมุมมองของการใช้เหตุผลไหนในฐาน Fibo นะผมขอดูก่อน นะครับ ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับว่ามีอะไรที่ขาดเกินไหมนะครับจริงๆมันมีนะจุดอ่อนในฐานเนี้ยนะครับก็คือนี่เลย นะครับ 101,073 นะครับมันขึ้นไปปิดถึงอันนี้ปิดในรอบ4ชั่วโมงนะ ปิดถึง 101,700 นะครับนะทำให้ฐานเนี้ยมีความไม่ชัดเจนอยู่นะครับ มีความไม่ชัดเจนอยู่ส่วน long นะครับ long มันหลุด 92,987 ได้แต่มันปิดได้อันนี้คือความชัดเจนนะครับซึ่งถ้าให้ผมเดานะ มุมมองนี้เกิดแนวรับเยอะ มุมมองนี้เกิดแรง short น้อยเพราะว่าแรง short เยอะๆมันน่าอยู่ข้างบนใช่ไหมทำให้มันปิดสูงได้นะครับแต่การที่พยายามขึ้นไป retest อยู่ 2-3 รอบแล้วโดนกดต่ำลงมาเนี่ยแสดงถึงมุมมองของการ ถ้าดูจากพวกโมเมนตัมนะ โมเมนตัมมันยกสูงขึ้นนะแต่ว่าราคามันลงต่ำลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไป test ตรงนี้ได้ที่ 101,000 นะครับนะในมุมมองตรงนี้นะเพราะว่าอันนี้แค่ดู4ชั่วโมงนะครับนะเพราะฉะนั้นเรายังต้องระวังอยู่สำหรับสาย S นะครับคือถ้าโดนตรงนี้ก็ต้องไปดักข้างบนนะครับคือมันขึ้นไปแค่ test นะครับถ้ามุมมองของการขึ้นทะลุไปแสนกว่า 200,000 นะไม่มีนะสำหรับผมยังไม่มี ถ้าขึ้น test ได้ก็ได้แค่ประมาณแสนกว่าเหมือนเดิมก็จะเจอหนังม้วนเดิมถูกต้องไหม เราก็จะยังอยู่หน้า LPSY อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าดูในมุมมอง day ดีกว่าเอาแบบชัดเจนใหญ่หน่อยนะครับชัดเจนเนี่ย Day เนี่ยมันปิดสูงอะ Day ก็ยังปิดสูงอยู่นะ ปิดสูงเกิน นะครับ ปิดเกินฐานนะครับ ปิดเกินฐานแต่ถ้าในภาพรวมนะผมใช้อย่างนี้ดีกว่า นะครับจะไม่เอียงไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งผมพูดให้มันได้ทุกข้างนะเพื่อความได้เปรียบของทั้งสองฝั่งนะครับคือในฝั่งของ4 ชั่วโมงเนี่ย ก่อยหน่อย ในฝั่งของ1ชั่วโมงเนี่ยนะครับไอ้4ชั่วโมงนะครับมันปิดเกินได้1วันมันก็ปิดเกินได้ในฐานเล็กนะครับแต่คือภาพรวมคือมันยังอยู่ในฐานข้างบนอยู่เลยนะครับนี่ นะครับมันยังอยู่ในฐานข้างบนเท่ากับว่าฐานข้างบนเนี่ยมันเคยปิดเกินถูกต้องไหม เนี่ย ตรงเนี้ยนะ 87.5 เนี่ยมันเคยปิดเกินอันนี้ก็เป็นมุมมองของการปิดเกินเหมือนกันนี่ปิดเกินปิดเกิน นี่ปิดเกินนะครับ เป็นมุมมองของการปิดเกินอันนี้ปิดเกินเสร็จมันต้องมี retest ถูกต้องไหมปิดเกินเพราะว่าปิดต่ำทีแรกเนี่ยทุบหลุดลงมาที่เท่าไหร่มาปิดที่แสนกว่านะครับแล้วก็กลับมาปิดเกินนะครับพอลงไปถึงนู่นละ ลงไปถึง 91,000 แต่เด้งกลับขึ้นมา retest 120,000เนี่ยคือการปิดขึ้นมา test ของการปิดเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเนี้ยนะครับ จุดไอ้ฐานเล็กเนี่ยก็ ใช้คำว่าปิดเกินเสร็จแล้วนะครับคือทุบหลุดมาแล้วปิดเกินนะครับพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จเนี่ยมันก็ลงมาเสร็จเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีแท่ง test ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าการ test ปิดเกินมันน่าจะ ออกมาแล้ว มันน่าจะออกมาในมุมมองของการ test ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับมา test อีกรอบหนึ่งน่าจะไม่มีแต่ว่า ไอ้มุมมองของเนี่ย เกิดแรงซื้อแบบ สุดยอดอย่างเงี้ย ทำให้แบบ กูต้องล้างมันสักรอบหนึ่งดีไหมอย่างเงี้ยไม่งั้นมันก็ จะแบบ เป็นมุมมองของการครองตลาดรองมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันก็จะกลับมาอยู่หน้ารอง เพราะว่าข้างบนมัน test ละนะครับข้างล่างเนี่ยมันก็ test เหมือนกันแต่มันไม่เคย ปิดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จุด2จุดเนี่ยจะเป็นมุมมองของ ถ้าเราวางเป็น uptrend นะครับมันจะเป็นมุมมองของการล้างเทรนมากกว่า ผมก็เลยจะทำวิธีนี้ วางเส้นโหราศาสตร์ไป เกลียดนะคำว่าเส้นโหราศาสตร์ใช่ไหมช่วงนี้มันไม่ค่อยชัดเจนใช่ไหมคือวางแล้วเบรกแล้วยังกลับมาได้เห็นใช่ไหมนะผมบอกแล้วนะครับเส้นโหราศาสตร์นะสักวันเราต้องโดนกับตัว นะครับมันไม่ชัดเจนอยู่แล้วนะมันไม่ใช่ที่แบบว่ามันจะลงตัวได้ นี่นะครับ คือ ฐาน 37% เนี่ย เดี๋ยวมันต้องมาทดสอบแน่นอนนะครับ แถวๆ 95,682 ถ้ามันไม่หลุดมันก็อาจจะเด้ง test sideway อยู่อย่างเงี้ยนะครับ น่าจะเป็นการบีบกรอบไปเรื่อยๆ ที่62 กับ 37 เนี่ย 62 กับ 37 เนี่ย จนมันหลุดไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟตรงนี้ก็คือแบบ มันก็ ยังใช้คำว่าออกข้างจนถึงวันปิดสัปดาห์ พอปิดสัปดาห์มันจะมีเหตุผลเล่นละ ถึงมันไม่มีข่าวมันมีเหตุผลเล่นละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลก็พูดไปแล้วว่าถ้าปิดต่ำกว่ามันก็จะหาเหตุผลลงได้ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าแนวรับลึกนะครับ ผมยังมองไว้ที่ 84,000 ประมาณ 84,000 85,000 นะครับ ค่อยบาย นะครับ บายสั้นนะครับ ส่วนมุมมองแนวต้านนะตอนนี้ก็คือจะใช้คำว่าไม่มีคำว่าตายตัวนะ ผมจะใช้คำว่าต้านแรกดีกว่านะครับ เพราะว่าคนเราไม่ได้มีแค่การ short ครั้งเดียวผิดพลาดเราต้องเลิกออกจากตลาดไปถูกต้องไหม เดี๋ยวนี้มันมี SL มันมี M มันมีวิธีการ short แล้วแบบ ถ้าสมมุติว่า short รอบเดียวแล้วออกตลาดไปมีอย่างเดียวก็คือ short แบบ all in short แบบไม้ใหญ่กะรอบเดียวรวยแบบนั้นไม่ใช่วิธีเทรดที่ดีนะ ก็ถ้าวิธีเทรดที่ดีก็จะต้องเป็นการ short แบบ ไม้เล็กนะครับนะมันก็ต้องกินกับตลาดยาวๆแต่ได้กำไรน้อยนะครับ นะก็ short MM ไปนะครับ ก็สำหรับมุมมองผมต้านแรกก็จะเป็น 98,300 ถึง 400 เนี่ย นะครับถ้ายังไม่ผ่านขึ้นมาก็ยังไม่มอง 100,000 ถ้าผ่านมาไม้ที่2จะเป็น 100,000 101,000 เนี่ยนะครับแต่มันก็ในช่วงนี้เราก็อย่าไปคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมพูด 100,000 บางคนก็ไปรอแสนแล้วเดี๋ยวพอลงมาขึ้นไปไม่ถึงตกรถอีกนะไม่รู้ด้วยนะครับนะผมแค่วิเคราะห์เฉยๆนะครับ สำหรับ Bitcoin วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปรอวิเคราะห์หลังปิดสัปดาห์อีกทีหนึ่งคือวันพรุ่งนี้ตอนเย็นๆนะครับโอเคเนาะวันนี้สวัสดีครับ